ใครกับใครเออว่ะเอาเรียกเขามายังไงวะ โอ้โห สุดๆเลยครับผม เอาครั้งแรกของเรา ให้มันรู้ๆกันไป
มีขายด้วยนู่นเต็มเลย
โอ้ย
แดงแดงแดง มือวัดเลย อืม ตัดไหมตัดไหม
โอ้
อะไรอ่ะ
ไอช่อน
ไอช่อนกัดเหรอ
ไม่อยู่นะสิ โอ้มันล่อเอาปลานี่เรา
อ๋อ
มันฉวยอ่ะ มันมาฉวยเอาปลาไอ้
ปลาหน่อย
ปลาหน่อยเขา โอ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม น้าปลาหมึก หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยววันนี้ พานานามาตกปลากันที่ หมายโด่งหมายดัง แถวบางบ่อครับผม ตอนที่เขาดังมากๆปลากินจัดๆก็ ไม่ได้มากับเขาสักที เนื่องด้วยว่า คิดว่าทางเข้ายากมากครับ แต่วันนี้เข้ามาค่อนข้างจะเข้าง่ายนะครับ หมายบ่อร้าง บางบ่อนั่นเอง เดี๋ยววันนี้เรามาเจออุปสรรคก็คือนู่นครับ <laughs> มีเซียนไผ่ครับผมมาดักไข่ด้านหน้าสักครู่คันแดง คันแดงกินไปแล้วครับ ครับปลาหมึกลากมามามาเจอไอ้ช่อนสวบตรงนี้เลยครับผม ไอ้ช่อนสวบเอาคันแรก สวบปลาแล้วก็โดดเลย <laughs> อ่ะตามหา เราจะหาเจอไหมปลาบ่อร้างวันนี้ นานาก็เยอะอยู่นะครับขนาดวันนี้เป็นวันธรรมดานะครับผม เป็นวันศุกร์เย็นวันเช้าวันศุกร์ตอนนี้ก็เก้าโมงกว่า เรามีเวลาประมาณสักครึ่งวัน เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามชั่วโมงลองดูว่าจะได้กี่แต้มครับผม กับช่วงนี้เขาบอกว่าเป็นช่วงโล ปลากินห่าง เราก็ไม่รู้ว่าปลากินหน้าไหนเหมือนกันหน้าประจำเขาก็อยู่ตรงนู้นแต่เรา ไหนๆก็มาแล้วลงครับ เหยื่อก็เป็นเหยื่อที่เหลือมาจากหมายอื่นด้วยนะครับผม เป็นน้ำบ่ออื่นไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกัน
พี่ครับแต่เลี้ยงวันเสาร์พี่
โอ้
ผมผมล่า ผมล่าพักร้อนไว้
เอาแล้ว
เฮ้ยพี่มึกพี่มึกพี่มึก
มือนี่
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว โอ้
อยู่ไหม
อยู่อยู่อยู่
อยู่แล้ว
อืม
ของไงวะ
จักจักมีใส่อยู่ไหนยิดมีใส่อยู่
เออ ว่าก่อนก็ได้ครับหน้า
ครับ
ครับผมผมว่างเด้อ
ครับผม
ครับมันมามันมาครับผม
ครับผม
ตักไหม
เดี๋ยวผมไม่จักไม่ผิด
ปลาอะไร
โอ้ปลาไข่แห
<laughs>
โอ้ย มาแล้วเราที่สุดในที่สุดเราก็มาถึงบ่อ บ่อร้างบางบ่อ
เรามาถึงแล้ว
เรามาถึงแล้วครับ
ปลากระแหแต้มแรกค่ะ
ปลาไข่แหเต็มเลยน่าจะมันอยู่
โอ้ลุงจะไปเอากระสอบใหม่นั้น อุ้ยพี่มึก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 อยู่ไหมนะ วิ่งไหมวิ่งไหม ตักตัก เราจะได้ตัก
อืมปลาตะเพียน บ่อร้างก็ไม่เหงานะครับผมก็พอได้
เอ๊ะ
ช่วงนี้
ข้าว
ช่วงนี้ก็หาหมายยาก
อืม
คุณ
เขาลงตรงนั้น
ตรงไหน
ตรงที่เขาตกทุ่นหรือเปล่า
มากินอยู่นานยัง กดกดกดแล้วกดแล้วอู้แรงแรง
แรงแรงเหรอ
อือ
แรงแรงแรง แรงเลย วิ่งไหมวิ่งวิ่งวิ่ง
ออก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 มา
วิ่งเหรอ
อือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ตักที่ตัก
อู้ มาแล้ว โอ้โห
โอ้
มาแล้วเจอของจริงแล้ว นู่นนู่นเขาปลาไปแล้วนะ เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยว
สวดสวด เออเร็วเร็วเร็ว เออ เดี๋ยวลากขึ้นเดี๋ยวลากขึ้นอุ้ยน่ะรุดจ้อย ตะโกก ตะโกกใหญ่ครับผมน่าจะไซส์สองโล เสียดายครับผมท่านผู้ชม เนี่ยครับตรงนี้แหละครับมันพอดีน้ำมันตื้นครับผม แล้วปลายเบ็ดมันไปคานพันกับตอนไอ้ตรงคานนั้น นะปลาเล็กก็ช้อนช้อนไม่ได้ครับ เห็นตัวแล้วครับกำลังจะลากขึ้นฝั่งหลุดครับเป็นตะโกกครับผม ตะโกกไซส์ สองโลครับ โอ้ย ยิ่งเวลาน้อย เสียดายจัง เอาไหมครับผมน่าจะมาแล้วเดี๋ยวเรา
โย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 
กินเบากินเบามาก
เฮ้ยคันนั้นคันนั้น เกาะมาเหรอ มันเกาะกันมาเหรอ
โอ้ตะโกกครับ
ตะเพียนมาอีกแล้ว
โอ้ตัวนี้ไซส์สวยอยู่ครับ นี่
โอเค
สวยงาม เสียดายครับนะนะเสียดายเรามาช้า เรามัวแต่คิดว่าทางจะเข้ายาก กลัวเวลารถออก แล้ววันนี้ที่เรามีโอกาสมาก็ เสียดายตรงที่ว่า มันก็หลายปีมาแล้ว <laughs> ที่หมายนี้เขาเปิด เปิดเข้ามาตกเนาะ หมายฟรีด้วย เราลงเบ็ดแค่แป๊บเดียวนะครับแล้วก็ที่เสียดายที่สุดก็คือตะโกกใหญ่หลุด <laughs> ตื่นเต้นไปหน่อยครับ มันเร่งนะปลาเล็ก พอเร่งเลยว่าจะลากขึ้นตรงนี้มันก็เลยสะบัดหลุดไปเลยครับผม ไซส์ก็น่าจะประมาณสักสองโล ดึงเบ็ดออกได้เสียดายมุมกล้องด้วยแล้วนะป้าหมึกจะสรุปแต้มให้ดูแล้วก็จะให้ดู บรรยากาศรอบๆนะครับรอบๆไปตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงสอง สองชั่วโมงเต็ม ที่เราลงคัน ปลาที่ได้วันนี้ก็จะปล่อยนะครับปล่อยกลับคืน ก็
ได้สี่แต้ม
ได้สี่แต้มห้าแต้มแต่ตัวที่หลุด เสียดายอยู่ครับเสียดายเวลาเราน้อย หมายนี้เด็ดจริงครับมีของใหญ่ให้ได้ลุ้น ปล่อยขึ้นเผื่อเรามาครั้งหน้า ถ้าไปก้อยก็ได้ก้อยแหละนู่นไปแล้ว ตรงฝั่งนู้นก็เป็นบางนาตราดนะครับ เป็นถนนบางนาตราดนะครับเมื่อสักครู่นะด้านซ้ายมือตรงนู้นนะครับตรงนี้ครับซ้ายมือของน้าปลาหมึก ก็ได้ ปลา ปลาอะไรนะน้าปลาเล็ก ปลาตองไก่ครับผม น่าจะไซส์ ห้ากิโลได้ครับผม ของเรานี่พอลงโดนของใหญ่เลยนะครับสุดยอดจริงๆนี่ก็จะเป็นตึกร้าง ตึกร้างฝั่งขวาก็จะเป็น บ้านเอื้อนะครับ ทางเข้ามารถก็จะจอดประมาณนั้น นั่นจุดหมายเด็ด ไปครับผม ขอบคุณ นานาทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมน้าปลาบึกกับน้าปลาเล็กนะครับ วันนี้ก็ อาจจะตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าเรามาครั้งแรกเลย อยากได้ปลาตัวใหญ่ก็เลย <laughs> แต่ช่วงนี้ปลากินไม่ค่อยจัดแต่ว่ากินเบาแล้วก็ มีไซส์อยู่นะครับยังมีไซส์อยู่ สำหรับ หมุดนะครับน้าปลาหมึกก็จะปักไว้ที่ คอมเมนต์ของน้าปลาหมึกคอมเมนต์แรกเลยนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาก็รักษาความสะอาดกันด้วยนะครับตรงนั้นเป็นเป็นขยะของน้าท่านก่อนนู้นนะครับที่ทำบาร์ไว้หรือเปล่า น้าปลาหมึกก็วันนี้เวลาน้อยเลยไม่ได้เก็บให้นะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับ เรื่องความสะอาดที่หมาย เราจะได้มีหมายดีๆหมายเด็ดๆไว้ตกกันนานๆนะครับ หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยว ขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน อี พี หน้าน้าปลาหมึกจะมาซ้ำแบบเต็มวันให้ดูครับ วันนี้มีเวลาน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ลุ้นครับผม หมายนี้เด็ดจริงๆ ขอบคุณสวัสดีครับน้าปลาเล็ก